สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูวันนี้ช่องกรีนชาแนลจะนำเสนอความรักประจำครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลัคนาราศีธนูคนมีคู่รักมั่นคงยืนยาวถาวรไปหนึ่งปีเต็มเลยนะคะสำหรับคนโสดเจอรักสายเปย์แต่ระวังลุ่มหลงมัวเมาด้วยนะคะสำหรับลัคนาได้มาจากการคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดนำมาผูกดวงออกมาสถิตลัคนาราศีธนูนะคะส่วนใครที่ยังไม่ทราบถึงลัคนาราศีก็ไป search ใน Google แล้วก็พิมพ์คำว่าดูลัคนาราศีเกิดแล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดเข้าไปนะคะก็จะออกมาสถิตลัคนาราศีไหนไปดูลัคนาราศีนั้นมันจะมีความแม่นยำมากกว่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะลัคนาได้มาการได้มาจากการดูดวงดาวในรอบจักรวาลซึ่งโคจรอยู่ประมาณสิบดวงด้วยกันในจักรวาลนะคะแต่ที่แม่หมอเอานำมาทำนายในเรื่องของความรักนั้นมีประมาณถึง สี่ถึงห้า ดวงด้วยกันก็คือภพเรือนพันธุภพเรือนปุตตะภพเรือนตนุตัวตนนะคะแล้วก็ภพเรือน ปัตตานิคู่ครองคนรักนั่นเองนะคะซึ่งก็จะเอานำมา ดูเป็นภาพรวมด้วยนะคะอาจจะไม่ตรงกับทุกท่านเพราะฉะนั้นให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นได้ไปค้นดูพื้นดวงดาวเดิมของตัวเองว่ามีดวงดาวดีๆมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดาวซึ่งเกี่ยวกับความรักได้ย้ายเข้าไปสู่สถิตในราศีนั้นๆได้มีความสำคัญในทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดีนะคะก็จะทำให้รู้ว่าได้มีความรักในช่วงนั้นเป็นจังหวะที่อาจจะไปในทางที่ดีหรือไม่นะคะนั่นก็คือการทำนายดูภาพรวมของแม่หมอนะคะแต่ก็ต้องดูดวงดาวพื้นดวงของเช่าตัวตาประกอบด้วยเช่นกันนะคะ ก่อนมาเริ่มความรักแม่หมอขอประชาสัมพันธ์น้ำบูดูของแท้แสนอร่อยจากนราธิวาสนะคะมีขายทั้งปลีกและส่งน้ำพริกบูดูลุยสวนอร่อยสุขสะอาดมีทั้งเผ็ดน้อยเผ็ดมากนะคะน้ำพริกไม่ใส่สารกันบูดด้วยชิมแล้วก็จะติดใจสนใจสอบถามโทรไลน์ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด ห้า เก้า สอง สี่ หกนะคะ มาเริ่มกันที่ความรักของคนมีครอบครัวมีคู่มีแฟนอยู่แล้วด้วยนะคะในลักษณะของปีนี้ในดาวพันธุซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเข้ามาสถิตอยู่ในภพราศีมีนซึ่งเป็นภพพันธุของชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีความเป็นเกษตราธิบดีคือความมั่นคงยืนยาวแน่นอนมั่นคงไปหนึ่งปีเต็มเลยนะคะซึ่งในเรือนพันธุก็จะมีดาวพฤหัสบดีอยู่เพียงแค่ดวงเดียวเท่านั้นในช่วงของครึ่งปีหลังนะคะซึ่งไม่มีดาวดวงอื่นๆมาอยู่ครึ่งปีแรกที่มีดาวหลายดวงมาอยู่ในเรือนพันธุนะคะแล้วก็ทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นอาจจะไม่มีความราบรื่นในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่อาจจะมีเรื่องของความวุ่นวายของเกี่ยวกับเรื่องของคนโน้นคนนี้เข้ามาให้ต้องวุ่นวายในเรื่องของครอบครัวนะคะแต่เมื่อดาวช่วงครึ่งหลังนะคะดาวพฤหัสบดีได้อยู่ในภพเรือนพันธุแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งของชาวภพเรือนนั้นก็คือตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูนั่นเองดาวพฤหัสบดีนะคะมีสองภพเรือนก็คือภพพันธุแล้วก็ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูไปอยู่ในเกษตราธิบดีในเรือนพันธุตั้งแต่เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาแล้วจนถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวลัคนาราศีธนูก็จะก่อเกิดเรื่องของการ สร้างบ้านซื้อรถหรือสร้างทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆภายในบ้านเรือนร่วมกับคนรักคู่ครองนะคะทำให้ช่วงครึ่งปีหลังนี้ไปชาวลัคนาราศีธนูกับคนรักคู่ครองคนที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วก็จะมีความมั่นคงขึ้นนะคะสำหรับเรื่องของความรักไปต่อเรื่องคนโสดคนไม่มีแฟนคนไม่มีคู่ก็ประชาสัมพันธ์เรื่องขายที่ดินหน้ากว้างห้าคูณสามสิบหกเมตรกับหน้ากว้างห้าคูณห้าสิบหกเมตรนะคะดินเปล่าตั้งอยู่อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังติดกับโรงเรียนบ้านต้นปลงเลยนะคะเจ้าของเป็นคนขายเองขายด่วนเลยติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง เก้า สอง หก สอง นะคะ สำหรับคนโสดนั้นนะคะคนที่ยังไม่มีแฟนคนที่ยังไม่มีคู่นะคะสำหรับในครึ่งปีแรกนั้นจะเห็นได้ว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้นไม่ได้มีความรักที่ราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะเนื่องจากดาวหลายดวงมาอยู่ในภพของกดุมภะสัจชพันธุและก็ปุตตะนะคะทำให้มีชาวลัคนาราศีธนูนั้นต้องวุ่นวายอยู่กับเพื่อนฝูงคนรักครอบครัวหรือแม้แต่เพื่อนสนิทมิตรสหายหรือเรื่องของคนอื่นเข้ามาพัวพันทำให้ความรักไม่ได้ราบรื่นหรือไปกันแบบมีความสุขแบบสองคนนะคะ ไปกันแบบมีปัญหานิดนึงเนื่องจากว่าดาวราหูกับดาวพุธก็มาอยู่ร่วมเรือนกันด้วยในช่วงจังหวะของพฤษภามิถุนายนนั้นก็ทำให้เป็นคนที่มีลักษณะของการขัด แย้งทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็มีเรื่องมีปัญหากันมีการติดต่อสื่อสารที่คลาดเคลื่อนทำให้มีปัญหากันกับคนรักคู่ครองมีการผิดใจกันมีการไม่เข้าใจกันก็ ทำให้มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักแต่ในช่วงของครึ่งจังหวะหลังนั้นที่ดาว ดวงอื่นๆได้ย้ายออกจากภพเรือนของปุตตะนะคะซึ่งมีดาวราหูร่วมเรือนอยู่นะคะดาวปุตตะนั้นก็คือดาวราหูซึ่งมาอยู่ในภพปุตตะนั้นก็เล็งอยู่กับภพลาภะซึ่งจะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูคนที่ยังโสดคนที่ยังไม่มีแฟนคนที่ยังไม่คู่นะคะจะได้เจอคนที่เป็นลักษณะคนร่ำรวยมีเงินมีทองเข้ามาสู่ชีวิตนะคะแต่ว่าดาวราหูนั้นก็เป็นดาวที่ลุ่มหลงมัวเมานะคะเป็นคนที่อาจจะไม่จริงจังจริงใจกับชาวลัคนาราศีธนูเท่าไหร่นะคะเมื่อไหร่ที่ชาวลัคนาราศีธนูได้ลุ่มหลงมัวเมาไปกับคนรักคู่ครองซึ่งเป็นคนที่มีลักษณะคล้ายๆดาวราหูเป็นคนที่มีลักษณะท้วมหน่อยๆแล้วก็เป็นลักษณะผิวสองสีลักษณะรักเป็นคนที่อาจจะอายุอ่อนกว่าก็ได้ด้วยนะคะแต่ว่าเป็นลักษณะคนที่มีหัวถึกหน่อยๆหัวล้านนิดๆแล้วก็เป็นคนใจดีใจกว้างสายเปย์นะคะเป็นลักษณะนิสัยแบบนั้นนะคะเป็นคนที่ ใจแบบประเภทว่าใจกว้างใจใหญ่ใจเติบอะไรพวกนี้นะคะลักษณะของดาวราหูนั้นแต่ก็เป็นดาวที่ลุ่มหลงมัวเมาด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นให้ชาวลัคนาราศีธนูที่เป็นคนโสดคนที่ยังไม่มีแฟนนะคะเมื่อเจอใครที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้นะคะในหนึ่งปีครึ่งนับตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นให้ดูให้ดีๆนะคะว่าคนที่เข้ามานั้นมีความจริงใจให้กับชาวลัคนาราศีธนูหรือไม่นะคะเขาอาจจะเป็นสายเปย์ก็จริงเขาอาจจะมีความร่ำรวยเงินทองก็จริงเขาอาจจะมีผลประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีธนูก็จริงนะคะแต่ว่าเขามีความจริงใจไหมเขาซ่อนเร้นอะไรบ้างเขาปิดบังอะไรบ้างหรือเปล่าเขามีความจริงใจให้แค่ไหนนะคะอาจจะทุ่มเทให้กับชาวลัคนาราศีธนูให้ชาวลัคนาราศีธนูได้ดีใจได้ มีความภูมิใจแต่สุดท้ายแล้วเมื่อชาวลัคนาราศีธนูได้ทุ่มใจหมดใจไปแล้วนะคะยากที่จะถอนใจกลับนะคะดาวลุ่มหลงมัวเมานั้นเป็นดาวที่ทำให้เรารักเข้าไปแล้วลุ่มหลงมัวเมาเข้าไปแล้วเราจะยากที่จะถอนใจในการที่เวลาผิดหวังช้ำรักเวลาที่เราเสียใจเราถอนใจยากนะคะเพราะฉะนั้นเราจะผิดหวังนานนะคะ ดูให้ดีๆใช้สติในการไตร่ตรองเลือกดูนะคะในช่วงจังหวะนี้ปีนี้หนึ่งปีครึ่งแม่หมอเตือนแล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะเพราะคนใหม่ๆที่เข้ามานั้นอาจจะมีลักษณะที่ว่าก็ได้มีความไม่จริงใจมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นหรือมีอะไร ที่ทำให้ไม่มีความจริงใจให้กับเราต้องดูกันยาวๆนานๆให้พ้นของปีครึ่งนี้ไปก่อนนะคะซึ่งจะเห็นในความชัดเจนเพราะว่าดาวมฤตยูก็ยังคงอยู่ในภพปุตตะแล้วก็จะย้ายออกในวันที่เจ็ดกรกฎาคมนั้นไปอยู่ในภพเรือนอริแล้วก็ ความชัดเจนก็จะเริ่มเห็นขึ้นบ้างนะคะแต่อย่างไรก็ตามแต่ดาวคู่ครองปัตตานีดาวพุธนั้นก็ยังคงเดินไม่ค่อยปกติในช่วงของครึ่งปีหลังนะคะซึ่งในช่วงของวันที่สิบสองกรกฎาคมนั้นก็ไปอยู่ในเรือนมรณะก็ระวังเรื่องของการเดินทางเรื่องของการเจ็บป่วยได้ด้วยเช่นกันนะคะและวันที่ประมาณสิบ ยี่สิบแปดกรกฎาคมก็ไปอยู่ในภพสุภะก็อาจจะเจอคนจากทางไกลหรือ เดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันแล้วก็จะมีการเดินแบบประเภทว่า เข้าสู่เรือนกรรมะไปทำงานร่วมกับคนรักคู่ครองแล้วก็จะมีการพักเดินถอยหลังด้วยนะคะดาวพุธเดินวิปริตในช่วงจังหวะนี้ก็ให้ระวังเรื่องของความรักอาจจะมีเรื่องของการชะงักในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับคนรักคู่ครองอาจจะต้องพักต้องหยุดต้องถอยไปหาคนเก่าๆไปพิจารณาคนเก่าๆอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็จะเริ่มเดินปกติมาอีกในวันที่สี่วันที่สามกรกฎาคมเข้าสู่เรือนลาภะก็จะเจอคนที่มีความร่ำรวยเงินทองมีเงินมีทองมีโชคมีลาภมีสายเปย์อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ต่อไปก็จะสู่เข้าเรือนวินาศนะซึ่งจะทำให้มีการปิดบังซ่อนเร้นระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงของพฤศจิกายนและก็เข้าสู่ตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะแล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านจงมีแต่ความสุขในเรื่องของความรักเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจคนที่จริงใจเข้ามาสู่ชีวิตนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่หมอถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวก็สแกน คิว อาร์ Code หรือเบอร์โทรไลน์ ไอ ดี ที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ